หลายคนลุยครับผม เล่นก่อนนะฮะทุกคนเดี๋ยวค่อย
A special place on this most idyllic of days.
ว่ากันนะเรื่องอื่นเดี๋ยวเล่นก่อนนะฮะ เป้าหมายเรานะวันนี้ต้อง จริงจังเกมมิ่งหน่อยนะ
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long.
โอ้
Oh, it's hit the post!
โดโอ้จบเลย
It's
โอ้โหมาก็โดนแล้วครับผม
Ball through needs to be good here. It's a fabulous position. And
โอ้โดนสอง
oh, taken with style.
เอาแล้วทุกคนโดนสองว่ะ โดนสองแล้วว่ะเอ้ยมีบูทว่ะทุกคนมีบูทว่ะ
Threatening to pull clear.
แหมมีมา บูทว่ะ เจอ1,400แล้วทุกคน1,400แล้วดูดิหัวใจเต้นแรงหน้าแดงครับผม 1,400 <laughs> สวัสดีคุณเกมนะครับผม เอาว่ะทุกคน เจอแต่แบบ1,400ตลอดเลยนะใช่แบบคนแรงเยอะๆอะเนาะทุกตลอดเลยอะ แต่ว่าดีแล้วถ้าเกิดเจอคนแรงเยอะแล้วก็แต้มแรงแล้วก็บวกไปเยอะทุกคนนะ4-3-1-2อย่างละ4-3-1-2ครับผม ไปผมลุยครับผม ลุยอีก12แต้มมันใกล้แล้วครับผมน่าจะอีก2เกมอะตอนแข่งทำไมเขาไม่มีเก้าอี้ให้ครับจานก็น่าจะเป็นแบบไม่เหมือนใครดีเนาะ ก็ได้อยู่นะไม่เหมือนใคร ผมไปเล่นบ้างแล้วครับผมได้จัดไปผม ใจเกเรกัน ทำไมจานฟูไอคอนลงแรงหนึ่งไอคอนผมมีไม่ฟูนะฮะ
Well, we have the most perfect day for you.
ขาดโกกับแบ็คขวา
A warm hello in every sense of the word.
สวัสดีคุณเทิดไทยด้วยครับผม
The sun is out and football
หลายคนลุยครับผม เล่นก่อนนะฮะทุกคนเดี๋ยวค่อย
a special place on this most idyllic of days.
ว่ากันนะเรื่องอื่น เดี๋ยวเล่นก่อนนะฮะ เป้าหมายเรานะวันนี้ต้อง จริงจังเกมมิ่งหน่อยนะ
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long.
โอ้
Oh, it's hit the post!
โดโอ้จบเลย
It's
โอ้โหมาก็โดนแล้วครับผม
goal!
สวัสดีคุณ มีนะครับผมสวัสดี
Some of the best managers I played for insisted on starting their games as you mean to go on.
ครับ โอ้โหเกม โห 3 นาทีคนเราก็โดนแล้วครับผม
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more.
โหแต่ว่าเรากลับมาได้ นะวันเนี้ย เรายังแบบกลับมา ได้อยู่นะ โดน ก่อนก็ไม่เป็นไรครับผม
He really does look at it.
ว่า เวลาอีกเยอะนะ
Great reactions in front of goal. He just saw what was on.
แต่ขอให้แบบ อย่าให้กระตุกก็พอแล้วนะผม ไม่มีปัญหานะเรื่องแบบ
Our players like this fella almost have a...
โอ้
Torres!
ใช่ครับผม ไม่ต้องไปแพ้ครับผม
Oh, that's a terrific save from the keeper. Fernando Torres really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
วันนี้เรายังชนะ รวดอยู่นะยังไม่แพ้สักเกมนะ เดี๋ยว
He's dealt with that well.
คาร์ลอสบีบไป สวยครับผม
That intervention was very necessary.
เฮ้ยเกือบ
Cruyff with good energy in defence as well.
ครับผม
Well, they say that your front lads should be that first line of stopping the opposition, and I think he's taken it to another level with his desire to get back and help everyone out.
ซ้ายไอ้ เกมนี้ไม่หน่วงนะทุกคนไม่แหลกนะ
And it's Roberto Carlos.
ลื่นนะครับผม
And it's got through.
กดตามมือไปเลย ปั่น โค้ง
It's Neymar!
โอ้ โหเฉียด
And that caused a worry or two.
เฉียด
Neymar clearly became one-eyed then. He just decided to force it.
เฮ้ยเอาโอ้ทุกคนดู ผมกะแล้วโอ้โหดักไปถูกนะแต่ว่าวิ่งไม่ถึงจริงๆไปถูกทางนะดักถูกแล้ว
Iniesta.
ไปผมสวนไป
Messi.
ทีมนี้ต้อง ครึ่งแรกต้องแบบมี
Neymar.
1-1 อ่ะ ครึ่งแรกต้องแบบ
Roberto Carlos.
1-1 ก่อนนะ
And here's Roberto Carlos.
ฟาติไปไหนวิ่งกลับตัดหลังดิ โอ้โหฟาติ ทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่าโอ้ยครับโอ้โห
No, he didn't quite meet it right.
แหมคาซิ ยัสมาไวพี่
Rashford did so well to make use of the little space that was afforded to him. It wasn't easy, that.
Messi, loose ball, who's going to get there? Messi unable to make it happen for all his good intentions.
ไปผม คาซิยัสอาราบะ
Alaba.
สวยผม
Messi battles to win it back.
โอ้ บอลไม่ค่อยเข้าทางเราเกมนี้
De Ligt. Cafu. Now it's Torres. Now it's Messi.
โอ้โหเข้ากรอบไปเลยนั่นเกือบไปทุกคน
Torres! Oh, fine stop from the keeper.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
โอ้โหจบเลย
Vieira has a go!
สวนทุกคนสวนไปสวนไปรีบรีบโยนรีบโยน
Oh, great save, real class.
หลังเขายังลงไม่ทันทุกคน เขายังลงไม่ทัน
Vieira simply didn't do anything wrong.
โอ้โห โดนชนจบเลยหันหลังจ่าย
He was thwarted by brilliance.
โอ้ โหโดนชนเสียของทุกคน
Messi tries lifting it over.
โอ้ยเสียของเลยเสียดายครับผม
Timely intervention. Messi needed to come up with a better ball.
Yeah, the idea was right. The delivery wasn't.
โอ
They can revisit that further on.
้ เร่งและเร่งและเร่งเกินไปทุกคนเดี๋ยวข้างหลังว่ากันใหม่ผมไม่เป็นไร
Oh, good interception.
ฐานทุกคน 1-0 เอง ลูกเดียวทุกคน
It's half-time. So there you have it, a close fought half of football, but one that still had its moments.
โอ้เรียกว่าคานแพ้
It ultimately produced just one goal.
ทางลูกยิงไกลครับ ผม ยิงไกลใช่ไหมฮะ
Game up to now.
เดี๋ยวต้องปั่นละ โอ้เสียของเลยปั๊ปเป้มา
Not the most convincing of displays. They could certainly do much better than this. They'll want to keep things simple, build up their confidence and not rush into mistakes.
โอ้โห ลงลุ มครับผม ปั๊ปเป้ เดี๋ยวเอาดินโยมาปั่นแล้วกันนะ โดนันดินโยมาปั่นนะ แต่อย่างนี้ไม่ได้ครับผม
ใครว่างๆไปรอดูลีลานวดแป้งจารย์เอ็มที่ยูทูบรีเทิร์นสตูดิโอ
มายูทูบอ๋อ
ได้นะครับ
The start of the second half.
ผม
ตามไปได้บนรีเทิร์นสตูดิโอนะครับผม
Well, I'm sure the managers talk the talk, and now it's time for these players to walk the walk and deliver a rousing response to a rousing team talk.
รีเทิร์นนะครับ ผมขอบคุณน้องมีนด้วย นะไปผม เฮ้ยซ้ายซ้าย ซ้าย เอาแล้วเอา แล้ว
And now they can launch a counter. Ball through needs to be good here. It's a fabulous position. And Torres!
โอ้โดนสอง
Oh, taken with style.
เอาแล้วทุกคนโดนสองว่ะ โดนสองแล้วว่ะเอ้ยมีบูทว่ะทุกคนมีบูทว่ะ
Two up and threatening to pull clear.
แหมมีมา บูทว่ะ
Swift, incisive, deadly, all done in a matter of seconds.
เฮ้ยเอาหน่อยก่อน
That's just brilliant counter-attacking football, and as soon as possession was theirs, it triggered a move of devastating speed that was
หาย คนแพ้ไม่ได้ครับผม
just too hot to handle.
โอ้โหจะแพ้ง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้เสียเลยโอ้โหติดอีก
So the lead now is 2.
เพิ่มแสงนิดนึงคนเพิ่มแสงก่อน
Well, that second goal has given them so much more command and confidence now, and they should be able to take it on from here and either
ลุม โคกโอ้ยติด
add to their lead or close it out. Surely they'll manage one or the other.
เนม่าเอออะไรมึงรอก่อนสองอย่าคุณอย่าให้น้ำโดนแน่เดี๋ยวโดนวันแน่
No mistake! Oh, beautifully dispatched. There was no reaching that.
สวยคน มาไว้ ตรงนี้ผม
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
เฮ้ย โอ้ยพลาด โอ้ยวิเอล่าไป ลื่น
There was real venom in the strike and clear composure from the placement.
เกือบไปทุก คน หายผม
This is threatening to become a really good game.
Oh, scoring early in this half just takes the pressure off now and allows them a chance to be a bit more patient in trying to level things up.
Mbappe.
ลุม โคก
Aimed into massive leap.
โอ้ย ติดเซต โอ้ยทุกคน
No messing about, just bludgeoned away.
โอ้ยติด เซฟ โอ้ชิบหาย นึกว่าหายแล้วทุกคน
Now the counter.
ชิบหายวิเอล่าโหยเบียดไม่เข้า
Decent looking ball. Vieira,
ไม่คัด ไม่เข้า
he's on the... He's gone for it!
โอ้ยเสียเลยโอ้แม่ง
Really well taken goal.
ชอบแพ้หิวอะ
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
โอ้ย โอ้โห
That was all very well drilled.
อีกสองลูกทุกคนเหลืออีก 20 นาทีกว่าครับผม หลายคนลุยกันต่อผมอีก20 นาทีกว่านะฮะสองลูกทันอยู่ทุกคนทันอยู่มีโอกาสแล้วผม ลูก ที่สองเราต้องมาไวๆเพื่อ
So now we're going to get those changes we have been expecting. Well, that has changed the dynamic somewhat.
Listen, it's up to them now how they
โอ้ติดเวละ
think about it from here, because for me, it's crying out for them to force the issue.
แหมจะบังแล้ว พลิก
Mbappe. He's there to his... Has a hit!
โอ้ยเกือบลูกที่สี่
Oh, denied brilliantly!
จะโดนลูกที่สี่แทนทุกคนแม่ งลูกสองยังไม่
Well, you can't ask for much more than that.
มานะ
A difficult moment he simply had to deal with.
มา เป๊ะผม
Alaba.
ไปผมโอ้ยบอลไม่เข้าทางเลยโอ้ยดูโอ้ยติด
In for the follow-up.
แม่งบอลไม่ค่อยเข้าทางเลยทุกคนไปผมสวนวิ่ง ไป
Should have put that one away.
He'll be fuming with himself for not converting.
ดูดิแบบโอ
He could have pulled it off.
้ จ่ายเบี้ยวอีกโอ้โหไม่ค่อยเข้าทางเราเลย
De Ligt. Vieira.
ไปผม
Mbappe. Neymar. And the shot!
เฮ้ย 10 นาทีทุกคน
In it goes!
อีก10 นาทีลูกสาม
Back within one!
โอ้โห
They have them in their sights again!
อย่าไป ทวงพ่อแต่ว่า <laughs> อย่าส่งกลับหลังอย่า
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
เอ้ย ไปผม
Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
เรียบร้อยครับผมตามสูตรครับผม
We have got ourselves a game here.
เรียบร้อยไป หนึ่งครับผม ขอแดนตัวเองก็
I think they've done so well to get back in it, but it's important now that they don't become over-eager in chasing it on.
มา เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยล้ำ โอ้
They only need one more chance.
ผม กลัวอย่างนี้แหละทุกคน
Patience is key.
ขอแดนตัวเอง โอ้ เสียดายเขาพลาดเลยนะเมื่อกี้ โอ้ทุกคน ซ้ายซ้ายซ้ายโอ้แม่งไม่ทันออกตัวช้าไปนิดว่าแล้วไม่ขึ้นแล้วเนี่ยผมตรงเนี้ยจริงๆอ่ะเวลามันบรรทันนะคนแม่
Cafu.
งแต่มันไม่ขึ้นหน้าเลยเพราะแดนตัวเอง
De Ligt. Information that there will be 4 minutes stoppage time.
โอ้ยเสียหมดที่สอง ไปคนยังทันนะฮะโอ้ยเขาพลาดนะมัน โอ้
Well positioned to make that interception.
จ่ายผิดตัว
Vieira does well to read it and intercepts.
เฮ้ยทุกคน นี่
Neymar, shot a goal!
โอ้ ทุกคน
Oh, surely that deserved better.
โอ้
That was created because of
แม่ง ไม่ เข้า
good, lively movement, which pretty much dictated the pass.
เฮ้ยทุกคน มีลุ้นมีลุ้น
Messi, the regular corner taker.
โอ้ยปาดเบี้ยว ห่างเกิน โอ้ชนคานโอ้ยทุกคนชนคานโอ้ยบัปเป้
He's had it! And it's Ronaldinho.
ลั่นทุกคนลั่นไหม
Vieira. Ronaldinho.
ลุงลุง ลุงลุง เอ๊ะ
He's gone for it!
3-3ยังดีทุกคน99นาทีแม่มัน
We have scored level at the last!
ไส้ มันไส้คนนี้ยิงเล่นแม่ง โอ้ โห
I've given such a...
ดวงเราจะไม่ แพ้คนรอด
There goes the final whistle.
แหมมันไส้มึงจริง อยู่ใกล้ๆกูตบไปคว่ำเล่นอย่างนี้
Terrific match. Universal commitment to attack.
โอ้ย
All square and rightly.
3-3 ทุกคน
No loser.
โอ้โห
Your reflections then, Jim.
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a good
เล่นแล้วเดือดดีไม่แพ้ทุกคน ยังดีที่เสมอนะลดไป6ถ้าเกิดแพ้ลดประมาณ20อ่ะ